ผมกำลังจะเลี้ยวขวาออกจากเส้น 2192 ระหว่างอำเภอเดชอุดม ไปอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะ ผมกำลังจะเลี้ยวขวาไปที่นี่เลยครับ วัดธาตุทองหลาง หมู่ 11 ตำบลท่าโพสีอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปกันเลยครับ จากนี้ไปอีกกี่กิโลนะ กิโลหนึ่ง ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ เป็น ถนนคอนกรีตนะครับ
อีก 800 เมตรเลี้ยวขวา
ไม่ถึงกิโลหนึ่งดีนะครับ เพราะว่าสิริบอกแล้วว่าอีก 800 เมตรเลี้ยวขวานะครับ แต่ว่าถนนคอนกรีตหมดซะแล้ว เข้าสู่ถนนลูกรังถนนแดงแล้วครับ เราจะไปตามถนนแดงถนนลูกรังนี้นะครับ เพื่อที่จะไป เที่ยวชม ปราสาททองหลางนะครับ เป็นปราสาทขนาดเล็ก ซึ่งเป็นหนึ่งไม่กี่ปราสาทที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปราสาทในอารยธรรมขอมโบราณครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีปราสาทขอมโบราณอยู่ 6 แห่งนะครับ ปราสาททองหลางนี้ก็1 ใน 6 นะครับ ตอนนี้ผมก็มองเห็นตัวปราสาททองหลางแล้วครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือทางนู้นครับ เป็นพื้นที่ของบริเวณวัดนะครับ ตรงนี้เป็นวัดนะครับ จะมีคูน้ำล้อมรอบนะครับ เป็นรูปเกือกม้าคล้ายๆกับ ปราสาทศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะ แบบเดียวกันเลยครับ คูน้ำล้อมรอบ เป็นรูปเกือกม้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตัวปราสาทนะครับ ก็จะมีหินกองอยู่ด้านหน้า ตรงนี้น่าจะเป็นหินร่องรอยของโคปุระหรือว่าทางเข้าซุ้มประตูทางเข้านะครับ ด้านหน้าทิศตะวันออก เฉียงเหนือจะมี ต้นไม้สูงใหญ่ตรงนี้ นี่คือปราสาททองหลางนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปชมนะครับ ฝนก็ไปปลอยนะ แต่ว่าพอจะได้อยู่ มีคูน้ำล้อมรอบครับ คูน้ำล้อมรอบ เป็นคูน้ำลักษณะเดียวกันเลยนะครับกับ ปราสาทศรีขอรภูมิตรงนี้ก็เป็นศิลาแลงน่าจะเป็น ฐานของโคปุระซุ้มประตูทางเข้านะครับ เป็นปรางอิฐสามหลัง วางอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับฐานศิลาแลงเดียวกันนะ ปรางประธานสูงกว่าปรางบริวารซ้ายขวานะครับ ข้อมูลที่กรมศิลปากรเขาให้ไว้นะครับสำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีนะครับ สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นะครับเนี่ย ก็ถ้าเป็นพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ก็คือ เป็นศิลปะแบบบาปวนนะครับ ศิลปะแบบบาปวนก็คือในพ.ศ. 1550 ถึง 1620 นะครับ ศิลปะขอมแบบบาปวน 1 2 3 4 5 6 7 8 บันได 8 ขั้นของศิลาแลงนะครับตอนนี้ผมอยู่บนฐานศิลาแลง อยู่ด้านหน้าของวิมานประธานนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะ ส่องแสงลอดออกมาจากก้อนเมฆ ก้อนเมฆก้อนนี้ก็คือกลุ่มฝนที่ ผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้นะครับฝนตกหนักเลย แต่มาถึงตรงนี้ฝนปล่อยๆครับ เข้าไปที่ปรางประธานก่อนเลย ตรงนี้น่าจะเป็น หินที่เอามา บูรณะนะครับ หินใหม่นะเขาก็เลยไม่ได้ มีร่องรอยการแกะสลักนะครับเพราะว่าเป็นหินใหม่ที่เอามาประกอบให้ ปรางนี้แข็งแรงนะครับก็น่าจะตรงนี้เป็น อิฐ น่าจะเป็นอิฐเก่านะครับ อิฐตั้งแต่เริ่มต้นดั้งเดิมเลยนะครับ ส่วนหน้าบันตรงนี้น่าจะเป็นอิฐที่เสริมขึ้นมานะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ เป็นสีอิฐสีส้มนะครับยังไม่มีตะไคร่น้ำสีดำ ถ้ามีตะไคร่น้ำสีดำก็น่าจะเป็นอิฐเก่านะครับผมสันนิษฐานอย่างนี้นะ และอาจจะมีบางส่วนที่เป็นอิฐใหม่นะครับถ้าดูอย่างนี้ นะครับถ้าดูอย่างนี้เป็นอิฐใหม่ถ้าดูอย่างนี้น่าจะเป็นอิฐเก่านะครับ พื้นตรงนี้ เป็นหินทรายครับกรอบประตู หินทรายนะครับความสูงก็ประมาณ 180-190 เซนนะครับ เข้ามาข้างใน ด้านหลังทะลุทะลวงไปแล้วครับ สวยงามนะ เข้ามาแล้วก็เปิดเห็นท้องฟ้าโล่งแล้วก็แสงอาทิตย์กำลังลอดผ่านก้อนเมฆนะครับในช่วง บ่าย 3นะ วันนี้วันที่ 28 เมษายนครับ ฝนตกเป็นหย่อมๆผมขับรถเส้น อำเภอ ศรีอุดมมาที่ อำเภอเดชอุดมของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ฝนตกเป็นหย่อมๆแต่ผมมาตรงนี้ฝนกำลังปล่อยๆนะครับ ตรงนี้ ปรางทางด้านทิศใต้ครับ เป็นลักษณะแบบเดียวกัน นะครับตรงนี้บูรณะโดยใช้หินใหม่นะครับ หินทรายเหมือนกันแต่ว่าอิฐก็คงจะมีทั้งส่วนใหม่แล้วก็ส่วนที่เป็นอิฐดั้งเดิมนะครับ บนฐานศิลาแรงเดียวกัน ปรางบริวารทางด้าน ทิศเหนือครับ โครงสร้างด้านบนไม่มีแล้วนะครับ กรอบประตูเช่นเดิม บูรณะ ด้วยหินใหม่ครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ทีนี้ก็เป็นกรอบประตูดั้งเดิมนะหินทรายครับ ข้างใน ถ้าเป็นศิลปะในพุทธศตวรรษที่ 16 17เนี่ยก็จะเป็นศิลปะขอมแบบบาปวน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลัทธิไสยวนิกาย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะ หน้าบันมาดูหน้าบันตรงนี้ครับ หน้าบันมีร่องรอยการ แกะเป็นนูนต่ำนะครับ เป็น โครงสร้างของสามเหลี่ยม เหมือนกลีบบัวหรือว่าลายกระจังนะครับ ตรงกลางกลีบใหญ่ซ้ายขวากลีบเล็กลงมานะครับลดหลั่นลงมา แบบสมมาตรซ้ายขวาเท่ากันตรงกลางจะใหญ่นะครับ นี่คือหน้าบันของวิมานประธาน ทางด้านทิศเหนือ ผมเดินอ้อมมา วิมานประธาน ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ กำแพงแก้ว น่าจะไม่มีหรือว่ามีอาจจะ ไม่มีร่องรอยของหิน ศิลาแรงที่เป็นกำแพงล้อมรอบไม่มีนะครับ อาจจะไม่มีตั้งแต่ดั้งเดิมหรืออาจจะเคยมีแล้วก็ สูญหายหรือถูก นำไปใช้งานอย่างอื่น นะครับตรงนี้ ไม่ทราบข้อมูลนะ ที่เราเห็นตรงนี้ก็แค่ มีปรางอิฐ3ปรางวางอยู่บนฐานศิลาแรงเดียวกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ปราสาท อยู่ตามชุมชนกระจัดกระจาย ปราสาทองค์เล็กๆส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ มีผู้มาเยือนด้วยครับ สวัสดีครับโอ้มาอยู่3ตัว ไม่รู้จักกันเลยเนี่ย มาเลียกันซะแล้วไม่รู้จักกันเลยครับ น่าจะเป็นหมาวัดนะครับเนี่ย นี่คือบุคลิกของหมาวัดเลยนะครับ ก็คือเห็นใครมาก็คือเป็นมิตรหมดนะเพราะว่าเขา คุ้นเคยกับผู้คนที่มากมาย มากหน้าหลายตา นะครับนี่คือธรรมชาติของหมาวัดนะ แสงลอดออกจากก้อนเมฆ อยู่ตรงยอดของปรางประธาน ปราสาททองหลางแห่งนี้ทัศนียภาพตอนนี้ สวยงามมากครับ ผมจะลงจาก ฐาน ซึ่งเป็นศิลาแลงแล้วนะครับ และผมก็จะ ถอยไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะ จบคลิปสำหรับคลิปปราสาททองหลางแห่งนี้นะครับ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อนๆผ่านมาผ่านไปแวะเที่ยวชมได้นะครับ ปราสาทเล็กๆแต่ก็มีความงดงามมีเสน่ห์ในตัวนะครับ